ที่สองนะครับ ผม จะได้เป็นแมงมุมหรือว่าจะได้เป็นคนธรรมดา เออมันไม่เอาผมเหรอ อ้าวคุณผู้หญิงได้เป็นเฉยเลย อ้าว อย่างนี้ผมจะได้เป็นไหมเนี่ยผมจะอยากเป็นแมงมุมนะ มันว่า yes ใช่ ผมพิมพ์ตอบเลยว่า no ไม่ ฮ่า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  ลุงบ๊อบเหรอ มีการพอด เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมเริ่มเล่นเลยดีกว่า ไป เขียนผมเป็นไรอ่ะ ผมไม่ตัดเรื่องดีกว่าอ่านไปเถอะครับถ้าใครสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนื้อเรื่องนะครับ ไปใครอ่านออกก็แปลให้ผมหน่อยได้ นะผมก็เออเลยครับ เออนี่มันอะไร เออ ลุงตายแล้วไม่ เร็ว ไป ไปขอความช่วยเหลือใช่ไหม ใช่ผมเล่นมารอบหนึ่งครับ อันนี้ผมเล่นเทสหลายรอบเลยนะเพื่อให้เข้าใจในเรื่อง ไป ปึ๊บเกมนี้ไม่ชอบตรงที่กระโดดไม่ได้นี่แหละ ช่างมันเถอะ เล่นไปเถอะครับ ถ้าเล่นแล้วแพ้ ผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว อ่าเลยครับมามามาปึ๊บ เอาไม้ออกแล้วต้องเอาไปแกะครับอีก แมงมุมมันเกิดตรงไหนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้มันอาจจะเกิดข้างนอกนะครับใช่ใช่ใช่แมงมุมแมงมุมเกิดข้างนอก ผมพูดลิ้นพันเนี่ยละ พันคิดว่ามันอยู่อยู่หน้าใช่ใช่ ยังยังไม่เกิดหรอ น่ามันน่าจะเกิดแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อเกิดแล้วครับผมเห็นแล้วชึบอยู่ไหนหมดอ่ะ เจแดง อันนี้มีเจละกุญแจส้ม กุญแจส้มนี่ผม เอาไว้ตรงไหนนะ กุญแจส้ม ส้มส้มส้มอันนี้ส้มเปล่า ไม่น่าใช่เออไม่น่าไม่ใช่ไม่ใช่ ผมลืมอ่ะ ผมไม่ค่อยจำอ่ะ ส้ม อุ้ยข้างล่างโดนกัดอยู่ ผมจะรอดักนะครับผมจะรอยุบไปแล้วกัน เพื่อนตายหนึ่งนะครับฟิวแล้ว ผู้หญิงนี่ก็ เอ เอฟ เค บ่อยเหลือเกิน พิมพ์อะไร yeah no โอ้ยมันมาแล้ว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  ผม กำลังจะพิมพ์สักหน่อยอะโอ้ ไม่นะไม่นะแมงมุมมา ผมไปแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้ไม่นะไม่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  มันดักผมอะครับ ไม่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 มันดักผมนิวบี้นิวบี้ขอบคุณนะนิวบี้ ฉันจะจำนายไว้ตลอด ตลอดทางเลย ตลอดไปเพื่อนไปแล้วนิวบี้เอ้ยยังไงกุญแจส้มใช่ไหมกุญแจส้มกุญแจส้ม กุญแจส้มกุญแจส้มกุญแจส้มไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมหนีก่อนหนีก่อนต้องหนีก่อนครับ ผมหากุญแจส้ม ไอ้เพื่อนไขยัง ยังไม่ไข ประแจประแจ ประแจอยู่ไหนวะไอ้เพื่อนเฟลอยู่แล้ว ผมไม่ยอมให้มันฆ่าหรอกเฟลฟรีผม ชึบ เปิดมาเจอแมงมุมไหม อยู่ไหนอ่ะ อุ้ยอยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ผมคิดว่ามันบั๊กอ่ะ โง่ตั้งนาน เปลี่ยน blue key ก่อน blue key เปิดตรงไหนนะ blue key ไปเอาไปแจมาก่อนไป ผมเอาแจก่อนกันนะผมรู้ว่าไปแจตรงไหนชึบ ไป คลิปนี้ ผมก็เบื่อเบื่อหน่อย Peace no มันมา ช่วยไม่ได้เลยเพื่อน แบตเตอรี่ อันนี้ปึ๊บช่วยดึงกันไปอันนี้ฝีอะไร แบตเตอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เผื่อผม อาจจะได้แบบฟุกๆแล้วผมผ่านได้ ผมมีสิทธิ์ฟุกอยู่นะ สีเขียวโอเคไปหาคนใจสีเขียวก่อนครับ เขียวเขียว ใจสีเขียวลงมาไหมเพื่อน เจอเหรอ ใจสีเขียวอันนี้คุณใจสีอะไรเอาเพื่อนอย่าอย่าอย่าแย่งนะเว้ย อย่าแย่งเอาแย่งแล้วอะโอ้เสียดาย ใจเขียว ผมโดนอ่ะ อ๋อกุญแจฟ้านี่ไง เออใช่กุญแจฟ้า ผมเจอผมรู้แล้วกุญแจฟ้าตรงไหน ผมลงไปเก็บกุญแจฟ้าก่อน กุญแจฟ้าอยู่นู่น นี่ไปแล้ว อู้อ่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโดนเข้าไปเต็มๆสั่งสอนไว้รู้ไว้ใครมัน ใครมันใหญ่กว่ากัน จำไว้จำไว้ เสียงโคตรดังเลยครับ โอ้ยติดประตู กุญแจเขียว กุญแจ green green แปลว่าสีเขียวนะครับทุกคน ไปยังไปยัง กุญแจเขียวเนาะ กุญแจเขียวเขียว สีเขียว เป็นอะไรกับสีเขียวเนี่ยชึบ โอเคเจอกุญแจเขียวแล้วผมก็ต้องไปเอาไอ้ถ่านใช่ไหมล่ะใช่ไปเอาถ่านชึบชึบ ชึบยังเอามาอันนี้อะไร Yellow กุญแจ yellow yellow กุญแจ สีเหลือง แล้วลงไปข้างล่างก่อนนะครับ โอเค ไป ชึบเหลือง ไขออกมา เจอชมเอ้ยเจอม่วงใช่ไหมม่วงม่วง เอ้าผมคลิกไม่ติดเหรอเพื่อนเก็บให้หน่อย โอเคเพื่อนเก็บไปละไปไปเฮ้ยไป มันมายังยังไม่มาโอเคเพื่อน ไปเลยไปเลย ไปครับทุกคนจบกันแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมเราไปรับชมกันต่อเลย อ่าผมเดินมาใช่ไหม เดินมาขึ้นเรือไป แบรน ไปคนเดียว แล้วเรื่องก็ จบลงเย้ ไปครับ รอติดตามไหม บ๊ายบายครับขอบคุณครับที่รับชมไปก่อนนะครับ